ต้องบอกเลยว่าเกม Soul Land New World หรือว่าถังซานเนี่ยยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใครหลายๆคนในตอนนี้เนี่ยกำลังให้ความสนใจแล้วก็เล่นกันอยู่นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันเปิดมาสักพักแล้วใช่ไหมค่าพลังอะไรต่างๆเนี่ยก็คงสูงลิ่มทิ่มประตูกันไปแล้วสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ค่าพลังตอนนี้เนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายฟรีหรือสายงบน้อยที่มีงบเติมอยู่ แต่ทำไมพลังมันดูน้อยเหลือเกินนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการดันพลังของสายฟรีและสายงบน้อยแบบก้าวกระโดดไปเลยนะ ว่ามันเนี่ยควรที่จะเริ่มทำตรงไหนที่มันได้พลังเยอะๆบ้างนะครับ คนไหนที่พลังน้อยเนี่ยยังไงก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆ หรือเกม Soul Land New World กับทางร้านซี่การ์ดเนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะหนีไปไหนไปไม่พ้นเลยนะ นอกจากทางฝั่งของสหายเพื่อนซีที่ดีที่สุดของเรานั่นเองนะครับ ตัวสหายเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีทั้งในส่วนของตัวต้นเกม กลางเกมแล้วก็ท้ายเกมนะครับ แน่นอนว่าตอนต้นเกมเนี่ยก็คือช่วงนี้นี่แหละที่เราเนี่ยกำลังดันพลังอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าพลังของเราเนี่ยไม่สามารถสูงกว่าตัวคะแนนตรงนี้ หรือว่าพลังของสหายได้เนี่ยแนะนำว่าให้อัดสหายให้เยอะๆเลยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มาช่วยในเรื่องของการดันคอนเทนต์ไต่หอ หรือแม้กระทั่งคอนเทนต์ตีบอสอะไรต่างๆนะครับ ตัวสหายเนี่ยจะช่วยเขาเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ เห็นมีหลายคนสงสัยไงว่าเฮ้ยทำไมของผมก็เยอะกว่า แต้มผมก็เยอะกว่านะครับ พลังโจมตีอะไรพวกเนี้ย แต่ทำไมเขาดูตีแรงก็เหลือเกิน ก็ต้องมาส่องเรื่องของสหายเขาด้วยนะครับว่าสหายของเขาเนี่ยโหดแค่ไหน รวมไปถึงอาวุธชี้นำด้วยนะว่าสุดหรือเปล่านะครับ มันสามารถกดติดตั้งตัว skill พวกนี้ได้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาเช็คกันดูด้วยนะ ถ้าพลังต่างกันมากนะครับ ตัวสหายเขาเนี่ยโหดแน่นอน แล้วสำหรับสายฟรีและสายงบน้อยล่ะ มีวิธีการอัพสหายยังไงให้มันก้าวกระโดดบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะเล่นตัวอาชีพไหน แล้วก็เล่นสหายไหนนะครับ ผมจะแนะนำแบบโดยรวมก็แล้วกันนะครับ วิธีการอัพอันดับแรกเลยเนี่ยทะลวงในส่วนของสหายหรือว่าคู่หูของเราเนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ หลายคนก็คงจะพูดว่าจะทะลวงได้ยังไงในเมื่อเราต้องเปิดกาชาเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาเศษมาทะลวงใช่ไหม อันนี้มันก็อาจจะใช่นะครับ แต่มันจะมีระดับ SR ที่เราสามารถกดทะลวงได้แบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยอันเนี้ยถ้าเกิดเรายังทะลวงไม่ครบนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทะลวงขึ้นไปจนสุดจนมันไม่มีที่จะให้ทะลวงแล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ค่าพลังที่สูงมากขึ้นด้วย บวกทั้งยังได้ในส่วนของค่าผูกมัดตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีแต้มเนี่ยบอกนะว่าเราเก็บแต้มไปถึงเลเวลเท่าไหร่ ตัวละครตัวไหนเนี่ยดาวตันแล้วบ้างนะครับ อย่างพวกอีเสี่ยวกัง แก๊งสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยดาวตันอยู่ที่ประมาณ 11 ใช่ไหมเพราะว่ามันตันแค่ 5 ดาวแดงนะครับ3ตัวเนี่ยเลเวลผูกมัดของเราเนี่ยก็สูงสุดแล้วพลังโจมตีก็เพิ่มแม่นยำก็เพิ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่งบน้อยแล้วเปิดตัวละครได้เยอะเนี่ยพวก SR พวกนี้อัพไปได้เลยครับผมทะลวงไปให้หมดเลยนะแต่ไม่ต้องไปดันของสะสมหรือแม้กระทั่งตัวตราวิญญาณนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุและในส่วนของอาวุธชี้นำด้วยเหมือนกันนะถ้าใครที่ไม่ใช่เป็นพวกสายย่อยในอาวุธชี้นำนะครับผมที่สมมุติว่าเรามีอาวุธมาปุ๊บเนี่ยแล้วเรามากดนั่งย่อยไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยยัดใส่ในส่วนของตัว SR ไปเลยนะครับผมให้มันขึ้น1ดาว2ดาวพวกนี้ไปเลยมันจะช่วย boost ในส่วนของพลังโจมตีถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดที่จะย่อยตัวนี้นะครับแล้วไปเอาตัวพวกอาวุธระดับ SR เนี่ยก็สามารถที่จะยัดมันเข้าไปเนี่ยเพื่อเพิ่มพลังได้เลยนะครับผมและของสะสมก็เหมือนกันนะครับสะสมเนี่ยอันนี้คือไม่นับตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะเอาเฉพาะตัวที่เราใช้แล้วกันนะครับอย่างของสะสมเนี่ยเราก็พยายามบวกให้มันสูงขึ้นด้วยแล้ววิธีการหามันก็ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยตัวร้านค้าสหายเนี่ยก็จะมีให้เราซื้อด้วยก็ซื้อเฉพาะที่มันสามารถซื้อได้บางอันเราไม่มีแต้มตรงเนี้ยเยอะขนาดนี้นะครับเราก็ซื้ออันที่มันแบบเล็กๆน้อยๆอย่างพวกเนี้ยค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปนะครับทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็พยายามอัพตัวที่เราใช้เนี่ยให้มันสูงที่สุดก่อนจนแบบว่ามันไม่พอแล้วถึงระดับ6แล้วไม่ไหวแล้วนะครับก็ค่อยไปอัพตัวที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าตัวที่แบบไม่ค่อยมีความจำเป็นมากแต่ต้องมีติดทีมไว้อะไรประมาณเนี้ยด้วยนะครับผมและอีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือทางฝั่งของตัวการ์ดนั่นเองหลายคนเนี่ยก็คงจะกังวลแล้วก็ทำผิดทำถูกกันมาเยอะนะครับสำหรับฝั่งการ์ดนะตัวการ์ดเนี่ยมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมากๆเลยมันต้องใช้ความคิดอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมันดีเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปต่อได้นะครับผมในส่วนของการ์ดเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยไม่ต้องหาเรื่อง UR เลยสำหรับสายฟรีหรือสายเติมนะเพราะ UR เนี่ยถ้าเกิดเราจะขึ้นจริงๆนะครับผมมันจะได้ stat ตรงเนี้ย ให้เราเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยก็จริงนะพอเราบวก 20 ไปแล้วแต่ว่าเราต้องมานั่งหาออฟรองของมันอีกนะครับซึ่งออฟรองเนี่ยก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆด้วยนะต้องมานั่งกดล้างโดยใช้ตัวแก่น HP เนี่ยเพิ่มไปด้วยนะครับและแถมจะต้องล็อกอีกถ้าเกิดว่าผมล็อกทั้งหมดเนี่ย3ออฟนะครับล่อไปเกือบ21 แต้มเลยนะมันใช้เยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่จะขึ้น UR นะก็เบรกไว้ก่อนแล้วกันค่อยๆไต่ทีละตัว2ตัวไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรทีนี้เราย้อนมาดูในส่วนของตัวระดับ SSR ธรรมดาบ้างดีกว่านะครับที่ไม่ใช่ SSR ปลอมนะก็จะมีเรื่องของถนัดล่าวิญญาณเห็นไหมครับบางตัวเฟิงซิ่วเทียนอย่างเงี้ยให้หามาใส่เลยนะครับเพื่อที่จะได้ boost ในเรื่องของถนัดล่าวิญญาณให้มันเยอะขึ้นด้วยแต่ต้องตีบวกไปถึงเลเวล16 ก่อนนะครับถ้าเกิดเรามาตีแค่12 หรือ 11 พวกเนี้ยมันก็จะไม่นับเรื่องของ stat ตัวสุดท้ายนะครับเห็นไหมเขาวงเล็บเขียนไว้อยู่นะว่าต้องตีบวกให้ถึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังหาตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็หามาด้วยแล้วกันวิธีการหาเนี่ยหลักๆก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับก็ให้เราเนี่ยมาลง 10 10 หรือลง 3 3 ก็ได้ให้เก็บแต้มพวกนี้มันครบนะครับ พวกนี้เนี่ยมันก็จะแจกตัวการ์ดแบบนี้มาเห็นไหม status การ์ดเอยหรือแม้กระทั่งการ์ดล้ำค่าที่เราสามารถเลือกเองได้ด้วยนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยพอหาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอามาใส่ไปก่อนก็ได้เพื่อที่จะบิวในส่วนของค่า damage แล้วก็ค่า cri เพิ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมี status ที่สูงแบบนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ทำหรือว่ายังไม่ได้จัดการเรื่องของตัวการ์ดเนี่ยก็ไปจัดการด้วยนะครับผมตรงเนี้ยจะ boost ให้เราเยอะมากเลยนะหลักๆเลยเนี่ยทำแค่หาพวกที่มันเพิ่มในส่วนของ orb ม่วงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับใส่ไปได้เลยแล้วค่อยมาดูว่าเราขาดเหลืออะไรบ้างอันเนี้ยค่อยมาหาไส้ในมันอีกทีหนึ่งในส่วนต่อไปก็คือทางฝั่งของอุปกรณ์นั่นเองนะครับตัวอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยหลักๆเลยที่ต้องใช้นะครับผมก็คือจะมีเรื่องของตัวเซตที่มันเป็นของมันเลยก็คือระดับ EX 2 ดาวไอ้พวกนี้เนี่ยมังกรอำมหิตเอยนะครับพวกของ2ดาวต่างๆนานาเนี่ยเราไปหาจากไหนได้บ้างก็ให้มาดูทางฝั่งของตัวเขตเมืองพวกนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีทั้งสีม่วงแล้วก็สีทองด้วยนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยถ้าใครยังไม่ได้ทำเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาทำด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเศษๆอยู่วิธีทำก็ง่ายมากถ้าเราหาไม่เจอเราก็กดช่วยเหลือตรงนี้ส่งลงไปช่องโลกนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนมากดแล้วก็บอกแผนที่เองเลยว่าเราเนี่ยขาดตรงไหนบ้างเห็นไหมมาแบบไวมากๆเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ผ่านไปแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะได้ทางฝั่งของเกาะมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วทีนี้แหละของจริงนะครับสำหรับคนที่อยากจะดันในส่วนของพลังสุดๆเนี่ยเราต้องมาลุ้นในส่วนของ stat ตรงนี้ก็คือการล้างหลอมนั่นเองตัวล้างหลอมเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ status ให้เราเนี่ยเยอะมากๆในแต่ละอุปกรณ์เลยนะแต่การจะล้างหลอมหรือว่าถลุงได้เนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์เลเวล 40 ไปก่อนนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องไป craft หรือว่าต้องไปหาเก็บนะครับเพื่อที่จะได้ในส่วนของเลเวล 40 เนี่ยมาถ้าเกิดว่าเรายังอยู่เลเวล 30 อยู่แล้วทำไมมันถึงล้างไม่ได้ว่าอะไรประมาณเนี้ยนั่นหมายความว่าอันนั้นน่ะคือเป็นอุปกรณ์เก่าของเราแล้วนะครับผมและสิ่งต่อไปที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือในส่วนของวงแหวนหลายคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนอาชีพหรือว่าอาจจะไปเล่นอาชีพใหม่แล้วพลังมันร่วงใช่ไหมตัวเนี้ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้ในส่วนของค่าพลังที่เยอะขึ้นด้วยเพราะว่ามันจะมีตรงนี้บอกเห็นไหมครับตัวที่มันเป็นเส้นๆแบบเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนอาชีพใหม่ปุ๊บเนี่ยวงแหวนบางทีเนี่ยมันก็อาจจะมีแค่ประมาณวงเดียวไงเราใส่ให้อาชีพหลักไปแล้วอาชีพรองก็ไม่รู้จะใส่อะไรนะครับมันก็จะโบทิ้งไว้เต็มไปหมดเลยก็ให้เราเนี่ยย้อนกลับมาทำพวกเซตวงนี้ด้วยสมมุติว่าตัวเนี้ยขาดวงแหวนตัวที่5 12,000 ใช่ไหมครับเราก็ไปลงทางฝั่งของป่าล่าวิญญาณตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยกดแลกไปได้เลยเนี่ย55 แต้มนะแลกแล้วยัดลงรัวๆเลยจนมันได้ 12,000 นะครับอันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย boost damage ได้มากขึ้นรวมไปถึงวงแหวนที่ย้อนไปด้วยนะครับผมพวกวงแหวน 5,000 ปีแล้วก็วงแหวน 1,760 ปีเนี่ยที่มันได้ยากๆเนี่ยก็ย้อนกลับมาทำตรงเนี้ยด้วยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บวงแหวนได้ครบทั้งอาชีพหลักและก็อาชีพรองเลยพลังมันก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นและสุดท้ายเนี่ยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของพลังภายในนะครับตัวพลังภายในเนี่ยก็แล้วแต่ความสามารถแล้วก็การหาแล้วกันนะเพราะว่าบางคนเนี่ยสุ่มออกมาแล้วได้ออฟเกลือๆเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีเรื่องของ stat ที่ดีแล้วสวยอยู่แล้วเนี่ยสามารถใส่และเล่นได้เลยนะครับแต่อย่างว่าแหละกว่าจะหามาได้แต่ละใบในนานๆนะครับแถมแต่ละใบนะสามารถประมูลได้ในร้านค้าประมูลที่แบบตีบอลโลกแล้วได้นะครับ มันก็ต้องมานั่งลุ้นอีกทีนึงว่าจะได้ในส่วนของ stat อะไร ถ้าเกิดว่าได้ทางฝั่งของสีฟ้าอย่างเงี้ย3ใบเนี่ยทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับผม บางคนก็ได้สีทองมา ถ้าเราไม่ได้เล่นแท้งก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเก็บแต้มไปได้เยอะด้วยนะ และแถมมันสามารถกด up level ได้อีกนะครับ เนี่ยเราสามารถกดบวกไปถึงเลเวล25 ได้อีก ซึ่งจะกดไปปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้พลังของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม หลักๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากมายเลยเห็นไหมสำหรับสายฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปั้นแล้วค่อยๆอัพมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้พลังของเราเนี่ยพุ่งขึ้นมาเองนะครับผม เกือบลืมไปอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นั่นก็คือทางฝั่งของกระดูกวิญญาณนั่นเอง ซึ่งกระดูกวิญญาณเนี่ยมันมีให้เราอัพเพิ่มนู่นเพิ่มนี่หลายอย่างมากเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดล้าง หรือแม้กระทั่งการถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับเนี่ยจะมีแต้มตรงนี้ให้กดอยู่ ซึ่งเรากดล้างไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแต้มบอกนะว่าคะแนนโบนัสเท่าไหร่เพิ่มเติมอะไรบ้าง ถ้าเราไม่เอาก็ปล่อยทิ้งครับไม่ต้องล้างเลย เพราะเดี๋ยวตรงนี้เราสามารถใส่สีทองได้แล้วนะครับผมจากการได้อาญาสิทธิ์ตรงนี้ ถ้าใครเติม Battle Pass นะครับหรือแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะ และตรงนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการปลูกฝังด้วย จะสามารถตีบวกได้ใครที่แบบเป็นสายเติมหน่อย ก็จะตีบวกได้เยอะ ส่วนคนที่แบบว่าเป็นสายฟรีเนี่ยเรามาดูเรื่องของถนัดประสานเลยนะครับไอ้ประสานพวกนี้แหละมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้นะว่าเราจะตีบวกเนี่ยกี่ขั้นกี่ตอนดี สมมุติว่าผมเนี่ยขึ้นระดับ SSR บวก 6 ครบทั้ง 6 ชิ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ status ร่วมประสานที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีหรือพลังป้องกันเลยนะครับ ถ้าใครยังตีแบบว่าอันนี้บวก 10 อันนี้บวก 3 อย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันแตกไปเรื่อยๆเนี่ยแนะนำว่าให้ตีบวกให้มันเท่าๆกันให้หมดเลยนะ รวมไปถึงเรื่องของการเพิ่มอายุปีด้วย ซึ่งอายุปีตรงเนี้ยถ้าเกิดเราใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะ boost ในเรื่องของตัวอายุปีเนี่ยให้เราเพิ่ม status มากขึ้นนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าใครที่ไม่ได้ใช้นะครับ พวกกระดูกอะไรพวกเนี้ยก็สามารถกดย่อยแล้วก็อัพไปได้เลยนะ แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มดาวนะครับ ล่าสุดเนี่ยสำหรับเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วนะครับ จะมีในเรื่องของการตีเก็บกล่อง 5 กล่องใช่ไหมตัวสัตว์กลายพันธุ์นะครับ ให้เราเก็บเศษพวกนี้มานั่งอัพดาวเพิ่มได้นะ แต่ต้องมีผลึกวิญญาณด้วยนะครับในการเลื่อนขั้นแต่ละดาวนะ อันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากขึ้น สุดท้ายเนี่ยเสริมเวทเลยนะครับผม ถ้าใครเป็นสายเติมเยอะ หรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเอาหินเสริมเวทพวกนี้มาเสริมได้นะครับ แล้วก็ใส่หินตรงนี้เข้าไปด้วยในการเสริมนะ ทุกครั้งที่กดไปเนี่ยมันก็จะเสริมเวทมาให้นะครับให้สูงขึ้น แต่ถ้าเกิดเราได้ตัวที่มันดีอยู่แล้ว แล้วคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนและไม่ต้องกดเสริมเลยครับ กด up level อย่างเดียวนะครับ ให้มันขึ้นมีโอกาสปล่อยทักษะมากขึ้น ลองคิดดูแล้วกันนะ ไอ้บอล refresh เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอัพไปเรื่อยๆ จนทักษะมันเพิ่มสัก 10-20% อย่างเงี้ยครับ โอ้ cooldown skill สบายๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้มากดตรงนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าให้มาเพิ่มด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะ สวัสดีครับ